ครับ เป็นรถไถนะครับ50แรงนะครับรถแทรกเตอร์50แรงนะครับ คูโบต้านะครับ เดินเครื่องแบบนิ่มๆนะฮะ นิ่มๆเลยครับไม่มีอะไรนะครับที่แบบว่านะครับก็คือเป็นที่บ่งบอกว่าเครื่องทำงานหนักเลยนะครับ อันนี้นิ่มๆนะฮะนิ่มๆเลยนะครับ หญ้าเนเปียทั้งต้นนะครับ กดได้เลยครับ นะครับ นะครับ หญ้าเนเปียทั้งต้นนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ แบบหญ้าเนเปียทั้งต้นครับนั่นนะครับใส่ไปแล้วครับโอ้โหนะฮะอ่ะกากข้าวโพดกากมันครับใส่เข้าไปเลยครับมีอะไรใส่เข้าไปเลย โอเคนะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้กากข้าวโพดนะครับ กากมันกากมันครับกากมันอันนี้ใบมันสำปะหลังนะครับ อันนี้เป็นนะครับมันเส้นอันนี้เป็นลำนะครับนะครับใส่เข้าไป นะครับ กากน้ำตาลเตรียมพร้อมนะครับ นะครับ นี่ครับ มีอะไรใส่เข้าไปให้หมดนะครับ อย่าถังเข้าไปนะ <laughs> นะครับ นะครับ อันนี้ด้วยครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับ กากน้ำตาลมีอีกไหม มีถังเดียวใช่ไหมครับ พยายามโรยให้ทั่วนะครับโรยให้ทั่วนะครับนะฮะ อันนี้นะครับเป็นกากน้ำตาลนะครับนี่ครับ นะ ครับเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ความหอมหวานนะครับ นั่นแหละโอเคนะครับก็ถ้าใช้งานง่ายนะครับก็แบบนี้เลยครับ ใส่บัวรสนะครับนะฮะ นะค่อยๆนะครับก็คือให้เขาได้ซึมซับลงไปนะครับในส่วนผสมของอาหารนะครับ นะฮะ โอเคนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ โอเค นะครับ <laughs> ดีนะเมื่อกี้ เจ้าของ <laughs> ยิงก็ดีครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็นะครับกากน้ำตาลนะครับใส่เพื่อเพิ่มนะครับกลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับคือถ้าหากวัวเขาได้กลิ่นแล้วก็รสชาติแล้วเนี่ยนะครับก็คือการกินอาหารก็จะดีขึ้นนะครับอาหารพวกฟางพวกอะไรก็จะไม่เหลือเหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้คือหลักการนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราใส่ฟางนะครับฟางทั้งก้อนนะครับหญ้าเนเปียทั้งต้นนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับส่วนผสมอาหารอื่นแล้วแต่สูตรนะครับ บางที่บางฟาร์มนะครับ มีวัตถุดิบนะครับที่สามารถหาได้ง่ายนะครับ หรือว่าต้นทุนถูกนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ขอเพียงแค่นะครับ ก็คือในส่วนของส่วนผสมอาหารไม่มีอันตรายต่อวัวนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเห็นนะครับ เป็นใบมันสำปะหลังใช่ไหมฮะเราต้องตากแดดก่อนใช่ไหมฮะเพื่อเอาสารพิษ ออกใช่ไหมฮะโอเคนะครับนี่ถือว่านะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนำมาใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้นะครับ ก็คือกับการผสมอาหาร TMR นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป2นาทีนะครับ2นาทีนะครับ เราตั้งโจทย์ไว้ที่ว่านะครับ ก็คือจะผสมอาหารนะครับ ให้ได้ประมาณ10นาทีนะครับ เพื่อให้เส้นฟางเนี่ยนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณนะครับ7-10 เซนนะครับ นะฮะแต่คราวนี้ก็มาดูครับว่านะครับ ความคืบหน้าในการผสมเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหนะครับ หญ้าเนเปียเมื่อกี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ถูกสับนะครับ อย่างละเอียดเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่คือการผสมนะครับ ผสมแบบ TMR นะครับตัวนี้นะครับ ครับ เรามาดูกันนะครับ10 นาทีผ่านไปครับ การผสมอาหารจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ นี่ครับ อาหาร TMR นะครับ สูตรพิเศษของรัฐพลฟาร์มใช่ไหมฮะ <laughs> นี่ครับออกมาแล้วครับ นี่ครับหญ้าเนเปียทั้งต้นนะครับ ฟางทั้งก้อนนะครับ แล้วก็ส่วนผสมอาหารอื่นๆนะครับ อันนี้กากน้ำตาลก็จะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ก็แล้วแต่สูตรนะครับ ฟาร์มใครฟาร์มเรานะครับ สูตรใครสูตรเรา นะครับ นี่ครับออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ มืออย่าไปไกลนะครับเด้อนะครับ นะครับ นี่ครับ โอ้โหนะครับ อันนี้ฟางก้อนเดียวนะครับ ฟางก้อนเดียวจะดูมันเยอะมากเลยฮะ ดูมันเยอะมากเลยนะครับ ผมรับรู้ได้ครับ ถึงกลิ่นครับ ฟางกลิ่นฟางกลิ่นลำนะครับกลิ่นมันเส้นแล้วก็ข้าวโพดนะครับ รวมกันแล้วนะครับ ก็คือทำให้เกิดกลิ่นนะครับ หอมมากครับ หอมมากนะครับ แต่จะกินไม่กินนะครับ เดี๋ยวมาดูสักครู่นะครับ จะเอาไปให้วัวกินให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่เหลือครับ <laughs> ถ้าแบบนี้ไม่เหลือแน่นอนนะครับ ครับ นี่ครับ ครับ ตามไปดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อาหารTMRที่ผสมเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปเลย โอ้โหนะครับ ผู้บริโภคครับรออยู่ฝั่งนู้นนะครับนะฮะโอ้โหเสียงมาแล้วครับ เสียงมาแล้วนะครับ โอ้โหนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ อันนี้เป็นเป็ดนะฮะ เป็ดกากีแคมเบลนะครับ เป็ดไข่นะฮะ นะครับ ก็นะครับ บางส่วนก็ใช้รับประทานอาหารในครอบครัวนะครับ บางส่วนก็ที่เหลือก็ขายนะครับ ถือว่านะครับ เป็นเกษตรผสมผสานตัวจริงนะฮะ มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โหนะครับ เป็นโคพันธุ์ดีของสกลนครนะครับ เนี่ยนะครับไม่ธรรมดา นะครับ มือเลยครับมือเลย มือเลยมือเลย หอบใจเลยนั่นแหละครับ นี่แหละครับ โอ้โห เป็นไงครับ ไม่เหลือครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห นะครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โห นะครับ ฟางครับแต่ก่อนนะครับจะมีการนะครับสะบัดทิ้งนะครับ เนื่องจากว่านะครับก็คืออาจจะเป็นเส้นแข็งแล้วก็นะครับ บางส่วนนั้นนะครับ วัวไม่สามารถกินได้ นะครับแต่ถ้าทำแบบอาหารแบบTMRครับสับแล้วมันถูกนวดจนนิ่มครับ การเหลือนะครับหรือว่าเศษฟางนะครับจะแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับอันนี้คือคำยืนยันนะครับ จากเจ้าของฟาร์มนะครับ นะฮะ โอ้โหนะครับ นี่ครับ อันนี้ผู้จัดการฟาร์มนะครับเสื้อเขียวนะครับ <laughs> คนที่เข็นเป็นพนักงานนะครับ <laughs> นะฮะโอ้ นะครับนี่ครับ โอ้โห ของแท้ครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับ <laughs> อันนี้คือไม่ได้กินนะครับอันนี้คือบ้านผมเรียกว่าหูบนะครับ <laughs> หูบเลยครับ นะฮะ นี่ครับ เลี้ยงวัวยังไงนะครับให้มีรายได้นะครับก็คือหลายแสนนะครับแบบนี้เลยครับนะฮะ ต้นทุนนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าเราสามารถบริหารจัดการได้นะครับรวมไปถึงในส่วนของแรงงานนะครับอันนี้ใช้แรงงานเฉพาะในครอบครัวนะครับยังไม่ได้จ้างนะครับ ลูกๆนะครับที่นะครับปิดเทอมก็จะมาช่วยนะครับถือว่านะครับก็คือเป็นการสร้างกิจกรรมให้กับครอบครัวนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นการนะครับฝึกนะครับ ให้เด็กนั้นนะครับรู้จักอาชีพนะครับที่บรรพบุรุษนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับทำมานะครับ นะฮะสามารถสืบทอดนะครับก็คือเป็นรุ่นสู่รุ่นได้นะฮะเลี้ยงวัวนะครับ นะฮะ สมัยก่อนเราจะเป็นลักษณะว่าไปปล่อยทุ่งนะครับแล้วก็นะครับพอปล่อยวัวเสร็จแล้วก็จะไปกินนะครับผลไม้ตามทุ่งตามนาตามท่าไปนะครับนอนกลางวันบ้างนะครับแล้วแต่ นะครับแต่สมัยนี้นะครับคือยุคเปลี่ยนไปนะครับการเลี้ยงนั้นนะครับสามารถจำกัดพื้นที่นะครับโดยการขังคอกได้แล้วก็ให้อาหารนะครับแบบสูตรสำเร็จหรือว่า TMR นะครับได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับถ้าใดสนใจนะครับอยากมาดูงานนะครับหรือว่าสนใจนะครับวัวพันธุ์ดีนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่รัฐพลฟาร์มนะครับที่ อำเภอนะครับเมืองนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้นะครับต้องขอไปดูวัวกินนะครับอาหารก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับขออนุญาตสอบถามเจ๊นิดนึงนะครับว่าทำกิจกรรมทางการเกษตรอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
เลี้ยงวัวค่ะ แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ครับ
เกษตรผสมผสานค่ะ
โอ้โหนะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับวัวของเราพันธุ์อะไรครับส่วนใหญ่เจ๊
แล้วก็พันธุ์พื้นเมืองนะคะ
ครับเป็นบราหมันชาโลเล่เนาะนะครับส่วนใหญ่นะครับกี่ตัวครับเจ๊ครับตัวนี้
จ้ะ 13ตัวค่ะ
13ตัวนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ อาหาร TMR นะครับในมุมมองของเจ๊เจ๊คิดว่ามันดียังไงบ้างครับผม
มันก็สะดวกค่ะ สะดวกแล้วก็ ทุ่นแรงเราด้วย
ทุ่นแรงแล้วด้วยเนาะ
จ้ะ
นะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ก็คือเรามีใส่ส่วนผสมอาหารไปเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับ ก็เชื่อว่าวัวคงได้รับสารอาหารเต็มที่นะเจ๊เนาะ
จ้ะ
นะครับ นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่อง TMR ของรุ่งเรืองเครื่องมือการเกษตรดียังไงบ้างครับเจ๊ช่วยบอกสักนิดนึงครับ
ก็ดีประหยัดค่ะ
ประหยัดเนาะนะครับ
ประหยัดแรงเราค่ะ
ครับ เมื่อกี้เจ๊ใส่อะไรไปบ้างครับเมื่อกี้
ใส่ฟางทั้งก้อนแล้วก็ มันเส้น ข้าวโพดแล้วก็
หญ้าเนเปียทั้งต้นเลยเนาะเมื่อกี้นะครับหญ้าเนเปียใส่ทั้งต้นเลยนะครับได้ประมาณสัก
จ้ะ ย่า
2-3 หอบนะครับ ที่ผมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ สุดท้ายใช้เวลาประมาณ10 นาที ละเอียดไหมครับเจ๊
ละเอียดค่ะ
ละเอียดยิบเลยเนาะนะครับ
จ้ะ
ผสมเข้ากันได้อย่างดีเลย นะครับ นี่คือข้อดีของเครื่องนะครับ ท้ายสุดนี้อยากให้เจ๊นะครับ ก็คือฝากแง่คิดสักนิดนึงครับว่านะครับ คนที่สนใจอยากทำวัวขุนเนี่ยนะครับ ต้องทำอย่างไรบ้างครับเจ๊ครับ
ก็ใช้เครื่องนี้ค่ะ
ใช้เครื่องนี้เนาะ <laughs> ง่ายๆสั้นๆเลย
จ้ะ
นะครับ คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานกับการใช้งานนะครับ ในเรื่องของการทำปศุสัตว์นะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทางรัฐพลฟาร์มนะครับ โดยการนำของเจ๊นะครับ วันนี้เรามาที่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันหน้าจะไปที่ไหนนะครับ โปรดติดตามที่เพจรุ่งเรืองเครื่องมือการเกษตร วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ